¡Bájate el sueldo, perra! ¡Bájate el sueldo, perra!
อันนี้นะครับเป็นคลิปที่เฟรงกี้เดอย็องครับโดนแฟนบอลกลุ่มหนึ่งของบาร์เซโลนาเนี่ยด่านะครับบอกว่าลดค่าเหนื่อยซะนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับโอ้โหขนาดแฟนบอลบาร์เซโลนายังด่าเฟรงกี้เดอย็องนะครับมันมีการปรากฏคลิปวิดีโอนะฮะที่เฟรงกี้เดอย็องเนี่ยมิดฟิลด์จอมเทคนิคถูกแฟนบอลกลุ่มหนึ่งครับตะโกนด่าทอพร้อมเรียกร้องให้ลดค่าเหนื่อยขณะที่กำลังขับรถเข้าสนามซ้อมของบาร์เซโลนา ซัมเมอร์นี้ครับเฟรงกี้เดอย็องเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีต้องการตัวเขาขณะที่บาร์เซโลนาก็พร้อมขายเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายโดยยังปิดดีลกันไม่ได้ครับเพราะแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างเดยองเนี่ยปฏิเสธย้ายทีมและเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยที่บาร์เซโลนาด้วย ช่างภาพของสปอร์ตครับเผยวิดีโอสั้นๆระหว่างที่เฟรงกี้เดยองขับรถมาถึงสนามซ้อมท่ามกลางเสียงด่าทอจากแฟนบอลและมีรายหนึ่งตะโกนว่าลดค่าเหนื่อยซะไอชาติหมาถึงสองรอบเลยนะครับคาดกันว่ากลุ่มดังกล่าวเป็นแฟนบอลของบาร์เซโลนาที่ไม่พอใจปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับอนาคตของเฟรงกี้เดยองเอง ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาแจ้งกับเฟรงกี้เดยองแล้วว่าเตรียมให้สัญญาปัจจุบันของเฟรงกี้เดยองเนี่ยเป็นโมฆะโดยให้เหตุผลว่าทำขึ้นโดยผิดกฎหมายส่วนทางตัวนักเตะก็สั่งทนายติดต่อองค์กรต่างๆให้เข้ามาดูปัญหาแล้วนะครับอือหือ สุดจัดประหลัดบอกสำหรับเฟรงกี้เดยองในตอนนี้ครับถือว่าเข้าเรื่องดราม่าสุดๆเลยทีเดียวทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเฟรงกี้เดยองกับบาร์เซโลนาครับจะถึงจุดแตกหักกันหรือยังนะครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ